สวัสดีครับทุกคนจากเพจพระแท้ วันนี้จะมารีวิวเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับเขาเรียกว่าเหรียญลูกเสือชาวบ้านนะครับจะสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับจะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อคูณนะครับเขียนว่าหลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับจะเขียนว่า อนุสรณ์สร้างกุฏิสงฆ์วัดสระแก้วนะครับ เสียชีพอย่าเสียสัตย์ตาลูกเสือนะครับสิบสองสิงหาคมสองห้าสองศูนย์นะครับ ลูกเสือชาวบ้านศิษย์หลวงพ่อคูณ รุ่นนี้นะครับติดหนึ่งในเก้ารุ่นที่ยอดนิยมของหลวงพ่อคูณนะครับ เหรียญนี้นะครับจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับบล็อกทอจุดเลขเก้านะครับยอดนิยมอันดับหนึ่งนะครับบล็อกยอดนิยมอันดับหนึ่ง